ดีครับท่านครับเดี๋ยวผมชวนคุณละอองวรรณศรีนะครับซึ่งเขารวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วตอนนี้นะครับคุณละอองครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
คุณอยู่กับท่านรองรพีทันอุ่นจิตพันธ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเนาะ
รพีพัฒน์ครับรพีพัฒน์ครับ
โทษทีท่านรพีพัฒน์นะครับขออภัยครับ
รพีทัศน์ค่ะใช่ค่ะ
คุณละอองครับ
เจ้า
เมื่อวานเราคุยกันทราบว่าพี่ตอนนี้เขาเรียกว่ากลุ่มวิสาหกิจอะไรนะของพี่เนี่ย
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกหญ้าหวานบ้านอมรองเจ้า
เป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วใช่ไหมครับ
บ้าน
เป็นแล้วเจ้าเป็นแล้ว
อยู่ที่เสมิงทำ
อืม
อยู่ที่เสมอ
อะไรบ้างครับนอกจากหญ้าหวานเราทำอะไรบ้างครับที่ละอองครับ
มีหญ้าหวานในชุมชนของเรามันจะมีหญ้าหวานแล้วก็เก๊กฮวยเก๊กฮวยนี่เราปลูกเป็นสองอย่างแบบท่องเที่ยวกับแบบ
ครับ
ใช้แบบอินทรีย์อ่ะเจ้า
อืม
ครับ ตอนนี้ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วใช่ไหมครับ
จดตั้งแต่ปี48แล้วเจ้า
อืม
ตอนนี้นอกจากปลูกหญ้าหวานปลูกแก๊กฮวยแล้วเรากระบวนการตลาดเราทำอย่างไรบ้างครับพี่ละอองครับ
การตลาดนี่บอกเลยเจ้าเหมือนกับเรารวมตัวกันไม่ได้อะต่างคนต่างขาย
อืม
ต่างคนเหมือนแย่งกันค่ะไม่ใช่แย่งกันขาย คือแบบสเปะสปะถ้าเป็นระดับหมู่บ้านเขาพูดกันนะคือใครอยากขายก็ขายไปมันรวมตัวกันไม่ได้เจ้า
อืม
โอ้ไม่
อืม
ได้รวมกันเลยต่างคนต่างปลูกตางขาย
ไม่ได้รวมกันเลย่อ่ะ
ยังไม่ได้แสดงว่าจดเป็นวิสาหกิจชุมชนก็ยังไม่เข้าใจ concept คำว่าวิสาหกิจชุมชนเนาะคำว่าวิสาหกิจชุมชนก็คือ
ใช่ ใช่
มันจะต้องวางแผนร่วมกันจัดการตลาดร่วมกันอะไรอย่างนี้เนาะที่ละอองเนาะ
มันรวมกันไม่ได้ เจ้า
ซึ่งข้อมูลท่านครับถ้า
เดี๋ยว วันที่ 29 อ่ะ วันที่ 29ผมจะขึ้นไปเชียงใหม่อยู่นะถ้ามีโอกาสผมจะไปเยี่ยมถึงกลุ่มเลยแล้วก็เดี๋ยวขั้นต้นเนี่ยจะให้ทางเกษตรจังหวัดลงไปหาพี่ละอองก่อนนะ
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
เจ้า
ไปดูที่ในกลุ่มวิสาหกิจนี้มันจะวางแผนในการที่ส่งเสริมอย่างไรอย่างเช่นผมได้ยินคำว่าปลูกดอกแก๊กฮวยเสมิงเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่พวกเราไปทำไว้ด้วยเพราะเป็นแหล่งผลิต
อืม
สตรอเบอรี่คุณภาพนะที่เสมิงอ่ะนะครับเราก็มีกลุ่ม
ครับ
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนที่ผลิตสตรอเบอรี่แล้วเราก็ไปส่งเสริมทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยู่อันนี้ก็เป็นงานของผมนะครับคุณ จิมมี่คุณถนอมครับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
ค่ะ
ที่จะดึงคนเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยว มันจะให้คนผมลงไปดูปัญหาวิเคราะห์ก่อนว่ามันมีทางเลือกทางรอดอะไรที่มันจะออกอย่างเช่นสินค้าเนี่ย ถ้าตลาดมันไปไม่ได้ด้วยศักยภาพเสมิงเนี่ยมันจัดการสินค้าได้หลายอย่างเลยคุณถนอมอันไหนที่เราเดินไม่ได้มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนทางเดินหรือถ้ามันเดินได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันขาดการจัดการเช่นมันต่างคนต่างขายมันไม่ได้ขายในรูปกลุ่มมันก็ไม่มีกลไกอำนาจในการต่อรองราคาอย่างเงี้ยซึ่งผมยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมดคุณถนอมคุณจิมมี่กับพี่ละออง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ผมให้ข้อมูลท่านรองนิดหนึ่งครับท่านครับผมให้ข้อมูลท่านรองนิดหนึ่งก็คือว่าอย่างกลุ่มนี้กลุ่มวิสาหกิจของพี่ละอองเนี่ยเขาก็ปลูกอยู่แค่ไร่เดียว
ครับ ต้องทราบ ครับผม
นะครับแต่ปลูกทั้งปีเดือนหนึ่งเดือนรอบละเดือนรอบละเดือนก็12รอบนะครับถ้าทำตามหลอดเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงกันที่ก็ปลูกอยู่ประมาณ80รายรายก็ประมาณ1ไร่แต่ต่าง
ครับ ครับ
อืม
คนต่างทำต่างคนต่างขายต่างก็ เนี่ยทำกันเองเพราะทีนี้พอเราเห็นว่า เอาละในเมื่อทำแล้วก็รายได้ค่อนข้างดีเท่าที่พี่ละอองเล่าให้ฟังอะนะรายได้ค่อนข้างดีแล้วมันพอจะไปได้ นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ใช้หญ้าหวานกันทั้งนั้นเลยนะท่านรองนะเพื่อเป็นการลดน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยนะครับ
คือคุณถนอมผมมองเห็นเค้าลางของปัญหาแล้วผมรู้ทางออกแล้วครับเพราะว่าหญ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
หวานมันเป็น niche market ฮะเดี๋ยวผมให้คนลงไปดูเป็นการเฉพาะเลยผมว่าเรื่องตลาดไม่น่ายากแล้วครับและเรื่องของการรวมกลุ่มเนี่ยรวมกลุ่มแบบนี้ก็คงไม่โอเคแหละเดี๋ยวคงจะต้องไปจัดการกระบวนการเรื่องของกลุ่มใหม่
ครับ อืม
นะครับให้มีความเข้าใจซึ่งเราจะเอาคนทั้ง80คนมาเป็นหลอมเนื้อเดียวกันก็คงไม่ได้ว่าคนมันจะรวมกลุ่มเนี่ยมันต้องจิตใจไปด้วยกันอันนี้ต้องเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของการจัดการของทีมงานของเราลงไปนะครับแล้วผมมีราชการวันที่29อ่ะผมเอาผลไม้ขนผลไม้ภาคใต้ไปขายคนภาคเหนือ
ครับ อ่า ครับ อ๋
นะครับก็คือ
อืม
อ
ทางจังหวัดภาคใต้ทีนี้ผมไปเป็นประธานเปิดท่านที่จีมอบเนี่ยเดี๋ยวพอมี
ค่ะ
ครับ
เวลาเนี่ยผมอาจจะลงไปดูที่เสมิงด้วยตัวเองแต่ก่อนหน้าเนี่ยผมจะให้เกษตรจังหวัดผมลงไปก่อนที่ละออง ขอชื่อที่อยู่นามสกุลครับ เบอร์โทรด้วยยิ่งดีครับเดี๋ยววันนี้ผมให้คนลงไปวันนี้เลยเดี๋ยวให้เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอลงไปวันนี้เลยครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปข้อมูลให้ผมแล้วก็เดี๋ยววัดผมลงไปเดี๋ยวเราหาทางออกร่วมกันครับผมมองว่า
ดีครับท่านรองเห็นโอกาสใช่ไหมเห็นช่องทางนะท่านนะ
ในเรื่องของดีมานที่อยู่ ครับผมมีช่องทางครับผมเห็นแล้วผมว่าไม่ยากครับในเรื่องของการจัดการครับ
อ่า ครับ ครับเดี๋ยวหลังไมค์จะให้เบอร์พี่ละอองนะครับแล้วก็กลุ่มนะกับท่านรองหลังไมค์อีกทีแล้วกันนะท่านรองนะแต่ว่าท่านรองเห็นโอกาสแล้วเห็นโอกาสของเกษตรกรแล้วคือเขารายได้ก็ค่อนข้างดีแต่ว่ามันมีความไม่แน่นอนว่า
พี่ละออง ค่ะ อืม
ช่วงโควิดกระทบหน่อยแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเรารวมกลุ่มกันได้ภายใต้หลักคิดนะของกรมส่งเสริมการเกษตรเกษตรแปลงใหญ่ก็ดี
อืม ค่ะ
ตลาดก็อยู่ตรงไหนต้นทุนก็เป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าเขาปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้อย่างน้อย6ปีนะท่านนะเนี่ยผมดูแล้วนะปลูก
อืม
ครับ
ครั้งเดียวแต่อยู่
อืม
ครับ
ได้ถึง 6 ปีในต้นพันธุ์ต้นเดียวกันเนี่ยครับท่านครับ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ทราบครับทราบครับผมรู้จักหญ้าหวานดีครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะท่านรอง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ละอองนะเดี๋ยวท่านรองจะมีโอกาสท่านรองจะแวะเวียนลงไปเยี่ยมเลยให้เกษตรจังหวัดติดต่อพี่ละอองไปก่อนดีไหมครับพี่ดีไหมที่จะรวมกลุ่มกันนะ
ดีเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
อ่า
อืม
ช่วยทำให้เราทำได้
โอเคครับ
มากขึ้นดีขึ้นแล้วก็ช่องทางการตลาดจากนี้เป็นต้นไปเผื่อท่านไปหาตลาดมาได้เครื่องดื่มน้ำอัดลมใช้หญ้าหวานกันอยู่นำเข้ามาจากไหนนี่ของเรามีนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ใช่ ค่ะ จะได้ส่งเสริมในเรื่องนี้ด้วย
ครับขอบคุณพี่ละอองนะแล้วก็ท่านรองเห็นบอกว่า29นี้จะเอาอะไรไปขายที่เชียงใหม่ครับท่านครับบอกเสียหน่อยครับ
วันที่ 29 เนี่ย ทาง จังหวัดภาคใต้เนี่ย 14 จังหวัดเนี่ยโดยสำนักส่งเสริมการเกษตรเขตที่ 5 จังหวัดสงขลาของกรมเสริมการเกษตรซึ่ง จะรวบรวมผลผลิต ของดีของเมืองใต้เนี่ย มันเป็นช่วงวันหยุดวันหลังวันเฉลิมด้วยใช่ไหมเขาจะเดินทางไปก่อนวันเฉลิมแหละไปขาย
ครับ
ค่ะ
เอาที่จังหวัดเชียงใหม่ก็หมายถึงว่าเอาของดีเนี่ยนำไปสู่ให้คนภาคเหนือซึ่งคนภาคเหนือไม่มีของพวกนี้
ครับ
สินค้าของใต้เนี่ยผลไม้ของกินของดีต่างๆก็จะเป็นกระบวนคาราวานของดีภาคใต้ที่ไปหาคนภาคเหนือ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้คนภาคเหนือได้บริโภคของดีมีคุณภาพที่ในราคาที่ไม่แพง
อืม ครับ
ขออภัยผมจำห้างไม่ได้ว่าห้างอะไรที่
ไป ในห้างใช่ไหมท่านในห้างใช่ไหม
อืม
ใช่ครับขายห้างครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ครับผมเพิ่งได้รับมอบหมายเรื่องนี้มาแล้วก็วัน
ค่ะ
มีอาหารทะเลด้วยไหมท่านทางใต้ไปขึ้นไปเนี่ยนะพี่
นั้นนะผมจะ พี่โต
<chuckles>
น้องทางเหนือจะได้
ใช่ค่ะของดี
นะปลา
ใช่ครับ
เนาะ
บ้างอะไรบ้างเนาะ
ของ14จังหวัดของภาคใต้เลยใช่ไหมคะโอ
ภาคใต้ภาคใต้มีกร้มส่งเสริมนะท่านรองรพีทัศน์จะไปเป็นประธานเปิด
ค่ะ อืม
วันที่29นี้ที่ห้างจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวท่านดูนะว่าจะเป็นห้างไหนนะ
ค่ะ ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยนะไปเที่ยวได้
ที่ห้างมีโชคพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ชื่ออะไรนะท่านชื่ออะไรนะครับ
ห้างมีโชคพลาซ่าจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อมีโชคพลาซ่าเชียงใหม่
8 29 30ประมาณนี้แหละครับ3 วัน
28 29 3วัน
ที่ เอา ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นสินค้าพรีเมียมเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดอะไรต่างๆเนี่ยผลไม้ต่างๆของภาคใต้
ครับ
คนเหนือคงไม่เคยกินจำปาดะใช่ไหมครับซึ่งจำปาดะนี่ก็ปลูกแบบหวงแหนมากนะเขาเอาใบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับ
ค่ะ
มะพร้าวอุ้มลูกไว้เนี่ยมันก็เป็นของดีที่ทำให้คุณ
โอ้
ได้กินกันนะครับ
เออ ครับ
ซึ่ง
แล้ว
เราก็มีโครงการอย่างเงี้ยเช่นเอาของเหนือไปขายคนใต้เอาของผลไม้ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษไปขายที่อุดรอะไร
อื ม
อืม
เงี้ยเราจะมีแคมเปญต่างๆที่ทำให้คนอื่นได้เห็นสินค้าเราให้รู้จักสินค้าเรามากขึ้นครับ
ค่ะ
เลยบอกท่านรองไว้เลยว่าท่านมีงานโครงการล่วงหน้าที่ไหนแล้ววันที่ไปท่านไปเปิดงานท่านบอกเรามา NBT พร้อมจะออกอากาศได้ทันทีเลยครับท่านครับเดี๋ยววัน
ขอบพระคุณเลยครับขอบคุณเลยครับเดี๋ยววันหลังเราต้อง
ประชาสัมพันธ์ให้ได้เลย
contact กันมากขึ้นงานกรมส่งเสริมการเกษตรเยอะมากเลยครับเยอะมากๆแล้ว
ครับ
ค่ะ
ต้องพึ่งสื่อมวลชนในการที่จะสื่อสารพี่น้องประชาชนเข้าใจอย่างเช่นประเด็นปัญหาวันนี้ครับจริงๆแล้วเราก็มีหน่วยงานในพื้นที่เรามีเกษตรตำบลเกษตรอำเภอมีเกษตรจังหวัดซึ่งถ้ามีประเด็นปัญหา
ครับ
พี่น้องเกษตรกรฝากไว้เลยครับเดินเข้าไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอผมเลยหรือเกษตรกรในตำบลเนี่ยเขาจะมีเบอร์โทรเกษตรตำบลมีไลน์มีอะไรเขาจะสามารถ contact หากันได้นะครับสำหรับคนที่
ครับ
รู้เขาจะรู้กันดีว่าเขาเรียกว่าเกษตรส่วนใหญ่ชาวบ้านเรียกเกษตรนะก็คือเกษตรตำบลก็คือนักส่งเสริมการเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ครับพร้อมดูแลพี่น้องเกษตรกรในเรื่องอยู่แล้วครับผมในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ได้ครับท่านครับเดี๋ยวทีมงานผม add ไลน์ท่านแล้วก็ท่านส่งข้อมูลมามีคลิปมีภาพมีข้อมูลท่านไปเปิดที่ไหนพี่น้องเกษตรกรนี่เริ่มต้นจากใต้ไปเหนือนะเหนือไปใต้อีสานไปไหนได้จะได้ติดต่อกับท่านในโอกาสต่อไปด้วยนะครับท่าน
ค่ะ อืม
อ๋อดีเลยครับเบอร์
รองครับ
เป็นอีเวนต์ได้เลยนะคะ
โทรศัพท์ผมเนี่ย add ไลน์ได้เลยครับแล้วก็ทักผมมาครับผมคงต้องพึ่ง
ค่ะ
ครับผม
สื่อมวลชน ทุกๆแขนงนะครับในการช่วยงานกรมส่งเสริมการเกษตรในการถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรนะครับไม่ใช่ช่วยกรมส่งเสริมการเกษตรเพราะเรามีหน้าที่ดูแลเกษตรครับผม
ครับ ครับขอบคุณท่านรองนะครับและพี่ละอองวรรณศรีด้วยนะครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับค รับ
ดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับ